กดติดตามแล้วกรุณากดกระดิ่ง มิฉะนั้นคุณจะพลาดบางคลิป ในขณะที่ Toyota ประเทศไทย เปิดตัว Hilux Revo รุ่นปรับโฉมใหม่ ในวันเดียวกันที่ยุโรป Toyota ก็ได้เปิดตัว Hilux รุ่นปรับโฉมใหม่ด้วยเช่นกัน พร้อมรุ่นท็อปสุด Invincible ที่แม้ว่าโดยพื้นฐานแล้ว รูปร่างหน้าตาอาจจะเหมือนกับที่ทำตลาดในไทย แต่ในรายละเอียดบางส่วน Hilux ใหม่เวอร์ชันยุโรปรุ่นนี้ กลับมีฟีเจอร์ หรืออุปกรณ์บางอย่าง ที่ถูกนำเสนอให้เฉพาะลูกค้าในยุโรป Toyota Hilux เวอร์ชันยุโรปรุ่นใหม่ มาพร้อมดีไซน์ด้านหน้าในแบบ 3 มิติ ชุดไฟหน้าและไฟ Daytime LED ใหม่ ดุดันขึ้นด้วยกันชนหน้าที่บึกบึน แข็งแกร่งในแบบ Rocco ที่จำหน่ายในเมืองไทย ส่วนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้าง การตกแต่งคิ้วซุ้มล้อ ล้อลอยสีดำ ไฟท้าย LED แบบใหม่ กันชนใหม่และอีกหลายจุด เรียกว่าถอดแบบมาจากรุ่นที่จำหน่ายในเมืองไทยเลยก็ว่าได้ ยกเว้นการจารึกคำว่า Invincible ข้างตัวถังและบนฝาท้ายกระบะ โดย Sport Bar มีทั้งแบบที่จำหน่ายในเมืองไทย และเป็นแบบท่อกลมให้เลือก มาพร้อมสีภายนอกใหม่ 3 สีได้แก่ สีแดง Emotional Red 2 สีน้ำเงิน Dark Blue และสีเงิน Oxide Bronze Metallic ห้องโดยสารภายในของ Hilux ใหม่ได้รับการอัปเกรด ด้วยจอแสดงผลระบบ Infotainment ขนาด 8 นิ้วแบบใหม่ ที่ถูกฝังบนคอนโซลหน้า การสั่งงานสามารถทำได้ผ่านระบบสัมผัส และปุ่มควบคุมแบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามา ที่ Toyota เคลมว่า ซอฟต์แวร์และการตอบสนองการสัมผัส จะทำงานได้เร็วขึ้นกว่าเดิม โดยรองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Apple CarPlay และ Android Auto นอกจากนั้นยังมีอุปกรณ์และฟังก์ชันต่างๆที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกซื้อด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน Smart Entry ปุ่ม Push Start ระบบนำทางผ่านดาวเทียม ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ เซ็นเซอร์หน้าและหลัง ระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียม JBL ลำโพง 9 จุด ที่มาพร้อม Amplifier รองรับ 8 Channel ขนาด 800 วัตต์ และเทคโนโลยี Clarify อุปกรณ์เสริมที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Sport Bar ฝาครอบกระบะท้ายไฟฟ้าทำจากอลูมิเนียม ช่องจ่ายไฟขนาด 12 โวลต์ เป็นต้น Toyota Hilux ใหม่เวอร์ชันยุโรปรุ่นนี้ ถูกขับเคลื่อนด้วยขุมพลังดีเซลเทอร์โบ 4 สูบ ความจุ 2.8 ลิตร ซึ่งมาทดแทนเครื่องยนต์ความจุ 2.4 ลิตร โดยให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า PS แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร เหมือนกับที่จำหน่ายในเมืองไทย จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด โดยมีทั้งระบบขับเคลื่อน 2 และ 4 ล้อ กำลังที่เพิ่มขึ้นมาทำให้ Hilux ใหม่ ทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา 10 วินาที เร็วกว่ารุ่นก่อนถึง 2.8 วินาที โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ 12.8 กิโลเมตรต่อลิตร อัตราการปล่อยมลพิษที่ 204 กรัมต่อกิโลเมตร โตโยต้ายังเคลมอีกว่า Hilux ใหม่ให้ความนุ่มสบายในการโดยสาร จากการอัปเกรดระบบกันสะเทือน ด้วยการปรับแต่งโช้คแอบซอปเบอร์ทั้งหน้าและหลัง การออกแบบแหนบใหม่ และการใช้บูชชุดใหม่ รวมถึงการปรับแต่งระบบพวงมาลัยให้ดีขึ้น โตโยต้านำเสนอ Hilux ใหม่ที่ยุโรปใน 3 สไตล์ตัวถัง คือ Single Cab Extra Cab และ Double Cab โดย 2 แบบหลังจะมีรุ่นท็อปสุดอย่าง Invincible จำหน่ายด้วย แต่จะใช้อีกชื่อหนึ่งว่า Invincible X ในสหราชอาณาจักร โดยจะมีการอัปเกรดฟังก์ชันต่างๆ และการตกแต่งรูปโฉมเพิ่มเข้ามา เช่น กระจังหน้าและกันชน แผ่นกันกระแทก มือจับประตู คิ้วซุ้มล้อ ล้ออลอย และฝาท้ายกระบะ โตโยต้าจะเริ่มจำหน่าย Hilux ใหม่ในเดือนกรกฎาคมศกนี้ที่ยุโรปตะวันออก ตามด้วยยุโรปตะวันตกในเดือนตุลาคม ก่อนที่จะเริ่มจำหน่ายในสหราชอาณาจักรในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ